สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านครับผมมีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครับผม หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงให้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม และใครที่แอดไลน์มาหาไม่ได้ให้โทรมาหาผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแอดกลับไปครับผมสำหรับวันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆมาให้พี่ได้เลือกได้รับชมกันเหมือนเดิมครับ ในราคาหลักร้อยครับผม มาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยครับ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่บุญมา วัดสิริสารวัน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อุดรนะครับ ใช่ครับอุดร รายการที่หนึ่งราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองเหรียญหลวงปู่แหวนครับผม รายการที่สองราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่ออินครับผม รายการที่สามราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับผม พระปิดตาข้างอุหลวงปู่สุขครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงให้แอดไลน์มาหาผมนะครับ ขอภาพเพิ่มเติมได้ครับผม รายการที่สี่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้า เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อพรหมครับผม รายการที่ห้าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่หกครับผม เป็นพระยอดธงครับ รายการที่หกราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับผม เขาเรียกชินราชใบเสมาหรือเปล่านี่แหละครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับรายการนี้ รายการที่เจ็ดราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดครับผม พระนาพระนารายณ์กำกำแพงเพชรเนื้อดิน รายการที่แปดราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าพระสมเด็จครับผม รายการที่เก้าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบครับ รายการที่สิบราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผม รายการที่สิบเอ็ดราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองพระล่วงนั่งครับผม รายการที่สิบสองราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สาม ขุนแผนหลวงพ่อสมหมายวัดคำโพอุดรเอ้ยอุบลนะครับ ขออภัยครับผม ข้างหลังนี่ฝังตะกรุดนะครับผม รายการที่สิบสามราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ที่สิบสี่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับอันนี้ รายการที่สี่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผม รายการที่สิบห้านี้ผมขอสามร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผม เหรียญเซียนแปะครับผม รายการที่สิบหกครับผม รายการที่สิบหกผมขอสามร้อยห้าสิบครับผม ถ้าพี่ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมให้แอดไลน์มานะครับผม หรือว่าสายด่วนสายตรงให้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ